โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับผมเนาะก็วันนี้นะครับอาจจะเป็นวันที่หลายๆคนดีใจนะครับเนาะก็ทางทีมงานนะครับของ dev นะครับเนาะอ่า dev dev ใช่ไหมอ่าก็ได้ปรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็กดมาตรงนี้เลยอ่ะประกาศอยู่ไหนนะครับนี่อ่ะกดมาตรงนี้เลยนะครับ ประกาศนะครับหลายๆคนน่าจะดีใจเรื่องไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ซึ่งทางเกมได้เอาเข้ามาแล้วมีผู้เล่นหลายคนไม่เห็นด้วยแล้วก็เห็นด้วยนะครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นด้วยกันเนาะก็นี่เลยนะครับ ทีมงานต้องกราบขออภัยอย่างสูงนะครับ ในความไม่สะดวกในซีซั่นหกเราได้รวบรวมความอ่าความเห็นอันมีค่านะครับอ่าปรึกษาเรียบร้อยนะครับ ก็คืออารมณ์แบบผมจะสรุปให้นะครับ ก็คือทางทีมงานนะครับ ได้รับฟังผู้เล่นนะครับ แล้วก็แก้ไขเรื่องระบบไพ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแก้ไขยังไงนะครับ ก่อนที่ผมจะไปบอกว่าแก้ไขยังไงนะครับหนึ่งเลยนะ ผมขอชมกับเกมนี้เลยนะครับ คือหนึ่งนะครับ ฟังผู้เล่นนะครับ ก็คือผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เขาไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับ ก็รับฟังแล้วก็ช่วยแก้ปัญหานะครับ ซึ่งมันเป็นผลดีตรงที่ มันทำให้เหมือนแบบเกมเข้าใจคนเล่น คนเล่นก็เข้าใจเกมนะต่างคนต่างเข้าใจกันนะครับทำให้มันทำให้ทุกคนนะอยู่อยู่กันอย่างเป็นความสุขนะครับทำให้มีคนสนับสนุนอะไรอย่างเกมก็ผมก็ถือว่าค่อนข้างชอบนะสำหรับค่ายนี้นะครับ ก็เกมนี้ผมก็ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็ชอบยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะครับ ตรงที่ฟังความเห็นผู้เล่นนะครับ ไม่เหมือนหลายๆเกมนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าเกมไหนหลายๆเกมอาจจะไม่สนผู้เล่นเลยก็ได้นะครับ ส่วนแค่เปิดมานะครับ คุณไม่เล่นก็เรื่องของคุณอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เกมนี้ก็สนใจผู้เล่นอยากให้ผู้เล่นร่วมสนุกนะครับ อันไหนที่มัน ทำให้ผู้เล่นรู้สึกอึดอัดเกมก็รับฟังแล้วก็ช่วยกันปรับนะครับ ก็ค่อนตรงเนี้ยผมค่อนข้างชมเลยนะครับ และผมคิดว่าหลายๆคนน่ะที่ ได้ดูคลิปนี้นะครับ หรือว่าไปฟังประกาศจากเพจทีมงานนะครับ ก็น่าจะยินดีใจนะครับ ที่ทางเกมอ่ะเขารับฟังผู้เล่นน่ะเนาะไม่เหมือนแบบลุงนะ ไม่เหมือนแบบเออนั่นแหละที่ไม่ค่อยจะฟังใครเขาเลยนะครับผมเนาะก็อย่าไปโยงถึงเรื่องนั้นเลยนะครับเดี๋ยวช่องเราจะบินเอานะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับหัดรับฟังความเห็นของคนอื่นบ้างนะลุงนะลุงข้างบ้าน อ่ะโอเคนะ เราไปโยงเรื่องมั่วซั่วนะครับ โอเคนะครับ ก็มาถึงประเด็นนะครับเนาะในวันนี้นะครับ ก็คือ เรื่องเกี่ยวกับการอัปเดตนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ทีมงานนะครับ ได้ปรับอะไรบ้างเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็หนึ่งนะครับ การใช้ความสามารถครั้งแรกของคุกกี้เมื่อเริ่มวิ่งนะครับ ก็จะใช้นะครับ ก็คุกกี้ก็จะมีความสามารถใช้เริ่มแรกเลย ไม่ต้องรอ cool time นะครับ ไม่ต้องรออะไรอย่างนั้นนะครับสองนะครับ การเปลี่ยนแปลงและลดบทบาทระบบไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ก็จะทำให้ไพ่ผู้พิทักษ์เนี่ยลดลงไปเยอะเลยนะครับ ผมเนาะก็เอ่อเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลดเรื่องอะไรบ้างเนาะสามนะครับ การคืนเงินสำหรับแพ็กเกจที่เกี่ยวข้องกับไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ก็อันนี้ใครที่เติมเกี่ยวกับไพ่ผู้พิทักษ์ก็จะได้รับเงินคืนนะครับผมเนาะสี่นะครับ การ refund อันดับเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ก็จะเป็นพวกอันดับ Breakout อันดับสนามแข่ง อันดับอะไรต่างๆ หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเขารีอะไรออกบ้างนะครับ ก็ อันไหนที่เขาแบบทำแต้มด้วยไพ่ผู้พิทักษ์ได้เยอะเขาก็จะรีออกนะครับ ก็ผู้เล่นที่เขาเติมไปเล่นไปก็อาจจะเสียใจนะครับ แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปสำหรับเรื่องไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ก็ทางทีมงานเขาได้ refund คืนเงินให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะดึงไพ่คืนหรือเปล่า อาจจะไม่ดึงไพ่คืนก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับห้านะครับก็จะเป็นรางวัลชดเชยสำหรับผู้เล่นทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าอันเนี้ยนะครับต้องมีนะครับรางวัลชดเชยถามว่าต้องทำไมถึงต้องมีนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือทางเกมได้ทำผิดพลาดก็คือได้เอาเข้ามานะครับ ซึ่งมันไม่ได้เป็นแค่แพ็คเติมเงินนะครับ เห็นไหมมันจะมีแพ็คพวกเพชรแปดร้อยเพชรที่เราไปซื้อนะครับ ได้เหรียญผู้พิทักษ์เหรียญ Breakout ที่เราไปซื้อได้เหรียญผู้พิทักษ์นะครับแล้วก็เสียกันไปใช่ไหมอ๋อนั่นแหละเขาก็คืนมาตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนาะอ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถเมื่ออ่านี่คืออันที่หนึ่งอันที่หนึ่งเราค่อยว่ากันที่หลังนะครับ ก็อันที่หนึ่งก็น่าจะเข้าใจก็คือใช้ความสามารถเมื่อเริ่มต้น skill ก็นั่นแหละครับ ก็คือ skill ก็คือแบบอารมณ์แบบ ก็คือแบบ เริ่มเกมมาใช้ skill ได้เลยเหมือนปกติหรือเปล่านะครับผมเนาะเรามาอันที่สองเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงเรื่องลดบทบาทของระบบไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ทีมงานเข้าใจนะครับถึงความอ่ารู้สึกผู้เล่นเป็นอย่างดีและนอบน้อมอ่ะนี่นะครับที่ก่อให้เกิดผลกระทบนะครับ และจึงลดบทบาทของไพ่ผู้พิทักษ์ลงนะครับเนาะอันเนี้ยผมถือว่าขอชมนะครับ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้โทษทีมงานนะครับ ที่เขาเอาระบบไพ่เข้ามาแล้วคนจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คือหนึ่งเลยครับ ระบบอ่ะการที่เราจะเอาระบบอะไรใหม่ขึ้นมานะครับ เราต้องเอามาลองก่อนนะครับ ก็คือแบบทดสอบอ่ะนะครับ ถือผมอยากจะให้แบบเอาแบบแบบนี้มากกว่าการที่เราจะเพิ่มอะไรมาเราควรแบบเอามาแบบทดสอบก่อนแบบเป็นแบบอ่าเป็นโหมดไอ้นี่ก็ได้นะครับโหมดแบบเออเป็นโหมดแยกไปเลยก็ได้อ่ะเป็นโหมดกิจกรรมอีเวนต์กิจกรรมนะครับมีไพ่แล้วก็แจกให้ผู้เล่นไปก่อนสักใบสองใบนะครับแล้วก็ให้เขาลองไปเล่นดูนะครับอาจจะเป็นอีเวนต์นะครับให้เราไปเล่นดูนะครับเก็บ quest เก็บอะไรเงี้ยเป็นอีเวนต์แบบนั้นไปก่อนคล้ายๆแบบเป็นมินิเกมไปก่อนนะครับก็เป็นอัปเดตในครั้งนั้นไปก่อนนะครับแล้วถ้าผู้เล่นชอบนะครับว่าการที่เขาเออมี skill ไพ่เขาชอบว่ากดกด skill ไพ่เพิ่มมันรู้สึกแบบเอ้ยมันมันอินดีมันอะไรดีเดี๋ยวเขา feedback เรื่องเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเขาก็อาจจะ feedback ไปอยากให้เอาเข้ามาเป็นแนวหลักนะครับอยากใช้ค่อยๆทำแบบนั้นมามากกว่าไม่ใช่แบบตูมหนึ่งมาเลยนะครับแล้วก็ถามว่าตูมหนึ่งมาเลยมันจะมีข้อเสียก็คือถ้าคนรับได้ก็รับได้หรือถ้าคนรับไม่ได้ก็จะรับไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า มันจะต้องยอมรับในส่วนนี้นะครับก็เพราะว่าเอามาก็ทางทีมงานเขาตูมหนึ่งมาเลยแล้วคือไพ่มันก็เยอะนะประมาณยี่สิบกว่าใบได้เลยนะครับเนาะก็ในส่วนนี้ก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้ก็ถือว่าผมก็อยากให้ทุกคนจะโทษที่ทีมงานนะเพราะว่าทีมงานเขาก็ เข้าใจผู้เล่นนะครับเนาะไม่ไม่แบบไม่เอ่อไอ้นี่ต่อไปนะครับเนาะก็เขาก็ปรับแก้ให้หลายๆคนแล้วนะครับผมเนาะก็อย่าไปโกรธทีมงานกันเลยนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะนะครับ จะไม่สามารถใช้งานไพ่ผู้พิทักษ์ที่คอนเทนต์ต่อไปนี้ได้นะครับ ก็คือเราไม่สามารถหยิบการ์ดนะครับ ผู้พิทักษ์ไปเล่นในโหมดนั้นได้นะครับ ก็จะมีโหมด Breakout โหมดสนามแข่ง โหมดประชันกิลด์ Champion League นะครับ แล้วก็ Grand Champion League นะครับ รวมถึงนะครับ challenge คุกกี้นะครับ รวมถึง challenge คุกกี้ไร้ขีดจำกัดด้วย ไม่ว่าจะเป็น challenge คุกกี้ challenge ไร้ขีดจำกัดก็เรียบร้อยนะครับเนาะไม่เล่น ส่วนที่เล่นได้ก็น่าจะเป็นพวกอ่า custom run หรือไม่ก็เป็นอะไรต่างๆมินิเกมที่ออกมาตามอีเวนต์ประมาณนี้นะครับผมเนาะ รายละเอียดการใช้งานนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ ซึ่งทีมงานจะยกเลิก ยกเลิกใช้งานผู้พิทักษ์ในโหมด Breakout นะครับ โหมดสนามแข่งกับประชันกิลนะครับ ก็จะยกเลิกพร้อมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณปลายเดือนวันที่ ยี่สิบเก้า นี้นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบ นะครับ ก็ระบบไพ่ก็จะอยู่อีกประมาณ สิบเก้า วันนะครับ วันที่ผมอัดคลิปแล้วก็ลงวันนี้เนาะ ก็อีก สิบเก้า วันทุกคนก็อดใจรอกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวทีมงานเขาจะแก้ให้นะนะครับผมอ่า นะครับ จะทำการสรุปผลคะแนน Breakout นะครับ อ่า ในวันที่ ยี่สิบเก้า อ่า อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ จะไม่สามารถจับกลุ่มประชันกิว อ่ะ อันนี้ก็เป็นยิบย่อยนะครับ ก็ เขาจะเอาระบบไพ่ออกในวันที่ ยี่สิบเก้า นะ ก็ปลายเดือนนี้ ก็สิ้นเดือนนี้นะครับผมเนาะ ก็รอกันไปก่อนนะครับผมเนาะ เรื่องระบบไพ่นะครับ อืม ต่อไปนะครับ สามารถใช้นะครับ ก็ที่ผมบอกไปสามารถใช้งานไพ่ผู้พิทักษ์ได้หมด สนุกสนุกก็จะเป็นหมดเนื้อเรื่องหลัก อ่ะ เนื้อเรื่องหลักเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมสำหรับไพ่ผู้เล่นไพ่ผู้พิเศษนะครับ ก็จำเป็นนะ ก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นโหมดหลักอะโหมดเนื้อเรื่องหลักถามว่ามันหลักก็จริงนะครับ แต่คือมันก็เป็นอีเวนต์มาตามวันก็ไม่เป็นไรผมนับให้เป็นมินิเกมไปก็แล้วกัน อย่าง custom run ก็มินิเกม เหมืองลูกบาศก์สายรุ้งปริศนาสำหรับคนมีกุญแจอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ถือว่าโหมดหลักๆก็ไม่ได้เอาเข้ามานะครับ ก็ค่อยว่ากันนะครับเนาะอ่ะทีมงานกำลังพิจารณาเพื่อเพิ่มจุดรับไอเทมเกี่ยวกับไพ่ผู้พิทักษ์เช่น การผสมอ่านะครับ หรือการซื้อค้าภายในเกมเพื่อให้สามารถอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ เนื่องจากนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับทาง Play Store นะครับ อืม อ่า จึงทำการเป็น อ่า ต้องกำหนดในวันอัปเดต เป็นวันเดียวกันทั้งหมดทีมงานต้อง อ่า ของมัน อาจจะอารมณ์แบบเรื่อง เอ่อ ในการพัฒนาก็ใน Play Store อาจจะช้าหน่อยก็ว่ากันไปนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการคืนเงินนะครับเนาะ ก็การคืนเงินเดี๋ยวก็ผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ มันจะมีการแจ้งนะครับ การแจ้งคืนเงินนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกก็ได้นะสำหรับการคืนเงินนะครับเนาะ ผู้เล่นที่ซื้อแพ็กเกจเกี่ยวกับไพ่นะครับ ก็นี่เลยนะครับอ่านการคืนเงินเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะการคืนเงินเป็นยังไงนะครับ ใครอยากดูนะครับ ใครที่เติมแพ็กเกจเกี่ยวกับเอาไพ่ผู้พิทักษ์และใหญ่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการคืนเงินก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะเดี๋ยวผมไปศึกษาให้นะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวการคืนเงินเราขอไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาในส่วนอ่าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นรางวัลอ่าอันนี้รางวัลชดเชยผู้ไม่ส่งอ่ะอันนี้จะเป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับในการคืนเงินเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่อไปนะ อืมวันนี้ผมมาเจาะจงเรื่องไพ่ปะก็ไม่ต้องมีอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ refund เกี่ยวกับอ่าไพ่ผู้พิทักษ์นะครับ ก็จะเป็นอ่าการจำกัดไพ่ผู้พิทักษ์และใช้ความสามารถอ่าวันที่ยี่สิบเก้านะครับ อืม นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็คล้ายๆแบบเราก็ต้องรอวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะไอ้นั่นนะครับอืม อ่าอันนี้ก็จะเป็นอัปเดตอ่าส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นรางวัลชดเชยนะครับรางวัลชดเชยนะครับเพื่อชดเชยนะครับถามว่าอันนี้ได้จากไหนนะครับวันที่เก้าถึงวันที่สิบสี่นะครับมอบคริสตัล หนึ่งพัน และลูกบาศก์ หนึ่งพัน อันทางทุกวันนะครับหกวันก็รวมแล้วประมาณ หกพัน ลูกบาศก์สายรุ้งแล้วก็ หกพัน คริสตัลนะครับถามว่าเยอะไหมก็ดีกว่าไม่ได้แจกอะไรเลยนะครับถามว่าได้ยังไงนะครับก็นี่เลยนะครับตรงนี้นะครับได้จากตรงนี้เลยผมรับมาเรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งพัน แล้วก็หนึ่งลูก หนึ่งพัน หนึ่งพัน เพชรแล้วก็ หนึ่งพัน ลูกบาศก์นะครับผมรับไปสองครั้งแล้วนะครับเหลืออีกสี่ครั้งนะก็อย่าลืมมารับกันนะครับในหกวันนี้อย่าลืมเข้าเกม login กันมารับนะครับผมนะห้ามพลาดนะเพชรเยอะมากเลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณทีมงานจริงๆนะครับรักทีมงานเกมนี้มากๆนะครับที่ฟังความเห็นของผู้เล่นนะครับก็รักนะครับรักตลอดไปเลยนะครับผมก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเนาะก็ก่อนที่จะจบคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะอัดคลิปนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เราจะหาเงินได้จากไหนบ้างนะครับเนาะสำหรับหลายคนนะครับที่มีปัญหาเรื่องเงินนะครับว่าเราจะหาเงินจากไหนดีนะครับในซีซั่นหกนะครับเดี๋ยวผมจะอัดทิ้งไว้แล้วก็จะลงประมาณพรุ่งนี้นะครับประมาณสิบโมงนะครับก็ผมไม่ได้อัดวันผมไม่ได้อัดวันอาทิตย์ลงวันอาทิตย์คือผมอัดวันเสาร์นะครับแล้วผมแค่ตั้งเวลาให้มันลงวันอาทิตย์เท่านั้นเองก็อัดวันเดียวกันนะครับผมเนาะก็สิบโมงนะใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่ามันลืมดูพรุ่งนี้นะครับประมาณสิบโมงนะเดี๋ยวผมจะลงไว้ให้นะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่อยากรู้วิธีการหาเงินนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณที่ดูจนจบนะครับเราทุกคนนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องสู้ต่อไปนะครับก็ยังใช้โน้ตบุ๊กของญาติอยู่นะครับก็ ต้องรอโน้ตบุ๊กซ่อมเสร็จก่อนนะครับผมเนาะก็สำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ